ก็มีสี่ความเชื่อนะคะ ผิดๆที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆ เพื่อนๆมีข้อไหนกันบ้างเม้มกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ความเชื่อที่หนึ่ง ใส่แว่นสายตาใส่ใส่ถอดสายตาสั้นเพิ่มเร็วขึ้น เคยได้ยินกันไหมคะ ความเชื่อนี้ค่ะ จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกันเลยนะคะ การที่เราจะสายตาสั้นมันเกิดจากการที่เลนส์กระจกตาของเราและกระบอกตาของเราอะค่ะ มันไม่สามารถที่จะไปอยู่ในจุดตรงกันและเกิดภาพความคมชัดขึ้นมานะคะ หรือเรียกว่าเป็นความไม่สมดุลระหว่างความโค้งของกระจกตาเลนส์แก้วนะคะ และความยาวของกระบอกตานั่นเอง การใส่แว่นมันเป็นการทำให้มีจุดนะคะ ไปรวมแสงกันก่อให้เกิดภาพคมชัดนะคะ จุดรับแสงและก่อให้เกิดภาพคมชัดนั่นเองค่ะ และความเชื่อที่สองนะคะ ก็คือเมื่อเรามีอายุมากขึ้น เรามีค่าสายตายาว ค่าสายตาสั้นจะลดลง แล้วก็จะมาถึงจุดที่มีค่าสายตาเท่ากับศูนย์หรือกลับเป็นปกติ ความเชื่อนี้ผิดค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ การที่เรามีค่าสายตายาวเริ่มเกิดขึ้นเนี่ยมาจากการที่เลนส์กระจกตาของเราเริ่มมีความยืดหยุ่นที่น้อยลงนะคะ เกิดจากวัยนะคะ เกิดจากวัยโอกาสเป็นกันได้ทุกคนนะคะ มีทั้งการมองสั้นแล้วก็มีทั้งการมองไกล หรือเรียกการมองว่าสองระยะนั่นเองนะคะ แล้วก็หักลบไม่ได้ ฉันก็เคยได้ยินความเชื่อนี้เหมือนกันนะ ก็ ก็เคยคิดว่าเออเราคงจะได้เลิกใส่แว่นตอนที่เราอายุประมาณเท่านี้ จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เป็นความเชื่อที่ผิดมาก และยังยึดยังคิดว่าตัวเองหรือคิดถูกอีกทุกๆครั้งที่เข้าไปที่ร้านตัดแว่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านเก่าหรือพบคุณหมออะไรเงี้ย เรามักจะมีคำถามข้อนี้เสมอว่าจริงหรือไม่คะ จริงหรือไม่คะคุณหมอ ก็เข้ามาสู่ความเชื่อที่สาม ยิ่งใส่ยิ่งสั้น เอ๊ะ จริงหรือไม่จริง เพื่อนๆถ้าใครใส่แว่นมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยจะรับรู้ได้เลยว่าเออเนี่ย ยิ่งใส่ค่าสายตามันยิ่งเพิ่ม อ่ะ ความเชื่อนี้นะคะ เป็นความเชื่อที่ผิดเนื่องจากว่าเราใส่แว่นเมื่อช่วงวัยเด็กเท่าไหร่เนี่ยค่ะ เลนส์กระจกตาค่ะ ส่วนใหญ่แล้วสายตาสั้นเนี่ยที่เพิ่มขึ้นนะคะ มันเกิดจากการพัฒนาของกระบอกตาและกระจกตาที่ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ค่าสายตามันจะเกิดขึ้นค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะไปคงที่ที่อายุ ยี่สิบห้า หลังจาก ยี่สิบห้า ไปนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าการใช้เลนส์มันจะยาวขึ้น ยกเว้นว่านะคะ พฤติกรรมการใช้สายตาของเรามัน ผิดเพี้ยนไม่ตรงตามหลักหรือการเป็นการไม่ถนอมสายตานั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้มันมีเลนส์เฉพาะทางเกิดขึ้นให้เราได้เลือกมากมายนะคะ และข้อสุดท้ายความเชื่อที่สี่ สายตายาวตามวัยป้องกันได้ไม่จริงเลยค่ะ อันนี้เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน เนื่องจากว่า จริงๆแล้วพอเราอายุมากขึ้นเนาะทุกอย่างในร่างกายมันจะค่อยๆค่อยๆเสื่อมลงนั่นแหละนะคะ โดยทางสายตาเนี่ยก็มาจากการที่เลนส์แก้วตามีความยืดหยุ่นที่ลดลงนะคะ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นนะคะ ป้องกันไม่ได้นะจ๊ะ และก็ไม่ใช่โรคติดต่อนะคะ